อินโดนีเซียนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ Ring of Fire หรือว่าวงแหวนแห่งไฟนะครับเจอกับแผ่นดินไหวเจอกับภูเขาไฟระเบิดรวมถึงสึนามิบ่อยครั้งอย่างครั้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งก็คือเมื่อปี 2547 นะครับที่มีผู้เสียชีวิตนับแสนรายเพราะฉะนั้นเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นล่าสุดหลายคนก็เลยไม่คิดว่าจำนวนของความเสียหายหรือว่าผู้เสียชีวิตจะมากมายขนาดนี้ล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับว่าระบบเตือนภัยสึนามิของอินโดนีเซียอาจจะบกพร่องเพราะว่าขาดงบประมาณสนับสนุนครับ ระบบเตือนภัยคลื่นสึนามิไฮเทคใต้ทะเลลึกที่มีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนใต้ท้องทะเลคลื่นเสียงและสายไฟเบอร์เคเบิลไฟเบอร์ออปติกนะครับที่ใช้แทนระบบเดิมที่ติดตั้งหลังเกิดสึนามิเมื่อปี 2547 อาจช่วยชีวิตคนได้เป็นจำนวนมากจากสึนามิล่าสุดถ้าได้รับการสานต่อและทดสอบอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาครับมีการโต้แย้งกันระหว่างหน่วยงานและความล่าช้าในการจัดหางบประมาณ 1,000 ล้านรูเปียะทำให้ระบบไม่ได้ถูกพัฒนาไปไกลกว่าต้นแบบของมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐในขณะที่เครื่องไม้เครื่องมือเดิมที่ได้รับการสนับสนุนจากเยอรมนีอย่างเช่นเครือข่ายทุ่น 22 ลูกที่เชื่อมกับระบบเซ็นเซอร์ใต้ท้องทะเลก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะถูกทำลายโดยเรือประมงและยังขาดเงินทุนในการบำรุงรักษาเช่นกันครับ